ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับต้องให้เครดิตเพจของทนายพี่บีบางประกงและเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าหนองบัวอาจที่จะเสียทนายแฮมิลตันออกจากทีมและพร้อมที่จะดึงกองหน้าของเมืองทองอย่างทนายเฮนรี่ อานิเยเข้ามาล่าตาข่ายแทนเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับเพจพี่บีบางประกงครับได้ออกมารายงานความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะในศึกลิเวอร์พูลลีกที่กำลังจะปิดฤดูกาลซึ่งจากการรายงานครั้งนี้ครับได้เปิดเผยว่าหนองบัวพิชญ เอฟซีอาจจะต้องเสียกองหน้าคนสำคัญอย่างทางด้านแฮมิลตันไปให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่มีข่าวเชื่อมโยงอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับและสำหรับสาเหตุที่หนองบัวพิชญ เอฟ ซีครับอาจจะต้องเสียแฮมิลตันที่คาดว่าเตรียมจะย้ายไปเล่นให้กับสิงห์เจ้าท่านั้นเป็นเพราะเรื่องของค่าเหนื่อยหลังจากที่เย็นของดาวยิงฟอร์มแรงชาวบราซิลได้อัพค่าเหนื่อยจากเดือนสี่ล้านเป็นหนึ่งล้านบาทขาดตัวเลยครับแต่อย่างไรก็ดีครับพร้อมกันนี้ครับหากที่จากการสูญเสียครั้งดังกล่าวเกิดขึ้นจริงหนองบัวพิชญ เอฟ ซีครับก็เตรียมที่จะเล็งดึงตัวเฮนรี่ อานิเยดาวยิงพี่เบิ้มจากเมืองทองยูไนเต็ดที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้เข้ามาเสริมคมเป็นตัวตายตัวแทนของสโมสรเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับถ้าผมเดาครับมันต้องขึ้นอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดครับแต่ถ้าทางนี้ครับผมว่าเมืองทองยูไนเต็ดไม่ปล่อยพี่เบิ้มไปอยู่กับทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟ ซีอย่างแน่นอนครับเพราะผลงานในตอนนี้ทุกคนเขารู้ดีครับว่าพี่เบิ้มลงตัวจริงทุกนัดและยิงเกือบทุกนัดอยู่เช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อมีสื่อออกมารายงานเลยครับว่าบุรีรัมย์อาจหวนไปเจรจาคว้าตัวกองกลางอิหร่านที่เคยยื่นซื้อถึงสามสิบสี่ล้านบาทมาก่อนเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับสื่ออิหร่านครับออกมารายงานเลยครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เดินหน้าเสริมทัพคว้าผู้เล่นดีกรีอดีต ยู ยี่สิบ ปีของทีมชาติอิหร่านมาร่วมทัพเพื่อตะลุยศึกใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ยอดทีมจากแดนอีสานใต้จะต้องลงฟาดแข้งหลายรายการโดยแข้งอิหร่านรายนี้ครับก็เคยตกเป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้วก่อนหน้านี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่สมัยค้าแข้งให้กับทางด้านเทคเตอร์ซาซีเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับซึ่งนักเตะที่ตกเป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอดทีมจากไทยลีกที่สื่อรายงานก็คือทางด้านเลซ่าอาซาดีกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบหก ปีดีกรี ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติอิหร่านที่เคยผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนในลีกอิหร่านทั้งทางด้านเทคเตอร์ซาลีและสโมสรล่าสุดก็คือทางด้านเปอร์ซีโปดิตเลยครับโดยสำหรับทางด้านเลซ่าอาซาดีครับกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรยังเคยมีประสบการณ์ออกไปค้าแข้งต่างแดนกับสโมสรซังเพาเทนในบุนเดสลีกาออสเตรียในช่วงปี สองพันยี่สิบ โดยก่อนหน้านี้ครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ แข้งรายนี้เคยตกเป็นข่าวว่าเป็นเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแล้วหนึ่งรอบ โดยครั้งนั้นครับสื่ออิหร่านรายงานว่าสโมสรจากเมืองไทยยื่นข้อเสนอ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาทให้กับทางด้านเทคเตอร์ซาซีเพื่อคว้าตัวทางด้านเลซ่าอาซาดีมาร่วมทีมนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันทางฝั่งของทางด้านดูแรบบิทกันหน่อยครับกับทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดจ่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมที่สามในรอบ สิบเก้า ปีในสโมสรประเทศไทยในถ้วยเอเชียนะครับอย่างไรก็ดีครับเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มในโซนตะวันออกครับโดยตัวแทนของประเทศไทยครับอย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดเหลือเกมการแข่งขันอีกหนึ่งนัดพบกับทางด้านชุนนำดราก้อนทีมระดับเคลีกจากเกาหลีใต้ในวันที่ สามสิบ เมษายนครับโดยสถานการณ์ในตอนนี้ บี จี นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม จี ลงเล่นไป ห้า นัดชนะ สาม เสมอ สอง มี สิบเอ็ด คะแนนเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับลงเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียถ้วยใหญ่รอบแบ่งกลุ่มเป็นฤดูกาลที่สองโดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับสามารถหลุดเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเอเชียผลงานครั้งที่ผ่านมาครับหกนัดชนะ สี่ แพ้ไป สอง เก็บได้ สิบสอง คะแนนซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้ครับนอกจากจะมีโอกาสผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์เลยครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังจ่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์สำคัญให้กับสโมสรไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในรอบ สิบเก้า ปีครับโดยการลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แบบไร้พ่ายเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับในก่อนหน้านี้ครับสองสโมสรที่ทำสถิติทิ้งไว้ในฟุตบอลรายการนี้ก็คือสโมสรฟุตบอลธนาคารกสิกรไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม สอง นัดครับซึ่งครั้งนั้นดังกล่าวครับธนาคารกสิกรไทยก็ก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์สโมสรเอเชียได้สำเร็จเลยครับโดยขณะที่อีกครั้งครับก็เกิดขึ้นในปีหนึ่ง สองพันสองครับในสโมสรฟุตบอลของทางด้านมังกรไฟ บี อี ซี เทโลครับลงเล่นรอบสองในรอบแบ่งกลุ่มสามเกมชนะสองเสมอไปหนึ่งครับและชนะเดจอนจากเกาหลีใต้ไปสองประตูต่อศูนย์ชนะเชียงไฮ้เซินหัวจากจีนไปสองประตูต่อหนึ่งและสุดท้ายครับปีดังกล่าว บี อี ซี เทโลครับก้าวไปคว้ารองแชมป์เอเชียได้สำเร็จเช่นกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันที่มิดฟิลด์ของทางด้านกิเลนผยองอย่างทางด้านวงศกร ชัยกุลเทวินกันหน่อยครับออกมายอมรับเลยครับว่าการซ้อมของทีมใส่ใจทุกตรงครับเพื่อที่จะบุกไปคว้าชัยเหนือสวรรค์เคสให้ได้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีครับได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าเราได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกันสังเกตได้เลยครับว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความมั่นใจ และกระหายอย่างมากสองนัดสุดท้ายนี้ครับไม่ว่าใครที่ได้ลงสนามรับรองได้เลยว่าทุกคนจะสู้อย่างถึงที่สุดเพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้และทั้งนี้ครับถึงแม้ว่านครราชสีมาครับจะลดตกชั้นเลยครับแต่เราก็จะประมาทไม่ได้อีกทั้งพวกเขาได้เล่นในบ้านครับจะสร้างงานยากให้เราแน่นอนและการเตรียมทีมในสัปดาห์นี้ครับจึงสำคัญต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดครับเพื่อมั่นใจว่าเราจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะให้ได้เลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลิเวอร์พูลลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ ยี่สิบเก้า ครับเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ณ สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่อิ๊บสัน เมโล่กันหน่อยครับออกมายอมรับนะครับว่าแอบลุ้นแซงแฮมิลตันพหาดาวซัลโวไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านอิ๊บสัน เมโล่ครับกองหน้าของทางด้านขอนแก่น ยุไนเต็ดได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมยังหวังจะสร้างเกียรติยศให้กับตัวเองด้วยการเป็นดาวซัลโวไทยลีกอยู่เพราะทั้งผมและแฮมิลตันโซเลสต่างก็ยังมีเกมเหลือสองนัดเท่านั้นและผมตามเขาอยู่แค่สองประตูโลกของฟุตบอลนั้นครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นการตามหลังแค่สองประตูไม่ถือว่ามากหากสองนัดท้ายครับผมยิงได้สักสามลูกและแฮมิลตันดันยิงไม่ได้ขึ้นมาผมก็แซงเขาได้หรืออย่างน้อยๆถ้าผมยิงได้อีกสองและเขายิงไม่ได้เลยได้ครองดาวซัลโวร่วมก็ถือว่าโอเคดีกว่าเป็นรองผู้นำดาวซัลโวเป็นไหนๆเลยครับและสำหรับสองนัดสุดท้ายของทางด้านขอนแก่น ยุไนเต็ดครับโปรแกรมไปเยือนทั้งสองเกมพบกับสมุทรปราการซิตี้ที่จะต้องหนีตกชั้นราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดยล่าสุดครับทางด้านแฮมิลตันครับยิงไปได้สิบแปดประตูส่วนอิ๊บสัน เมโล่ยิงไปถึงสิบหกประตูด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ